แมวของคุณดูนิ่ง กินน้อยลง หรือหลบมุมบ่อยขึ้นไหม คุณอาจคิดว่าเขาแค่ขี้เกียจ แต่ความจริงคือฮอร์โมนความเครียดกำลังทำงานเงียบๆ และมันอาจกำลังทำร้ายเขาอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เสียงจากหัวใจหมาแมว พื้นที่เล็กๆ ที่จะพาคุณไปสำรวจลึกถึงความรู้สึกของเพื่อนสี่ขา เพื่อให้เราได้ดูแลกันด้วยหัวใจที่เข้าใจกันมากขึ้น ภายใต้ความนิ่งเฉยที่ซ่อนเร้น ลองสังเกตเจ้าเหมียวที่นอนนิ่ง ๆ อยู่บนโซฟาตัวโปรดสิครับ หลายคนอาจมองว่านั่นคือความสงบ แต่ในโลกของแมว ความสงบอาจเป็นเพียงหน้ากากที่ปกปิดความพายุในใจ แมวเป็นสัตว์ที่เก็บความรู้สึกเก่งจนหน้าหาย พวกเขาไม่มีเสียงร้องบอกว่ากำลังทุกข์ใจเหมือนมนุษย์ แต่ร่างกายของเขากำลังส่งสัญญาณบางอย่าง ผ่านฮอร์โมนแห่งความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ซึ่งเปรียบเสมือนไฟลามทุ่งที่ค่อยๆ เผาไหม้สุขภาพจากภายในอย่างช้าๆ การที่เรามองข้ามความเงียบนี้ไป อาจหมายถึงการปล่อยให้เพื่อนรักต้องเผชิญกับความเจ็บปวดเพียงลำพัง แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าท่าทางนิ่ง ๆ แบบนั้น แท้จริงแล้วเขากำลังพยายามบอกอะไรเรากันแน่
เมื่อความเครียดเริ่มจู่โจม สิ่งแรกที่มักจะเปลี่ยนคือพฤติกรรมการกิน บางตัวอาจจะเมินเฉยต่ออาหารจานโปรด เดินเข้าไปดมแล้วก็เดินจากไปอย่างไร้จุดหมาย หรือบางตัวกลับทำในสิ่งตรงกันข้าม คือการกินอย่างบ้าคลั่งเพื่อปลอบประโลมจิตใจที่ว้าวุ่น ร่างกายของเขากำลังสับสน ระบบย่อยอาหารเริ่มรวนเรเพราะถูกกระตุ้นด้วยความกังวลใจตลอดเวลา หากแมวของคุณเริ่มมีนิสัยการกินที่ผิดปกติ อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเขาแค่เบื่ออาหาร เพราะความหิวที่หายไปอาจเป็นเสียงร้องไห้ที่เงียบที่สุดของเขาก็ได้ แล้วถ้าเรื่องอาหารไม่ใช่สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปล่ะ สิ่งที่อยู่ลึกลงไปในกิจวัตรประจำวันของเขาจะบอกอะไรเราได้อีก
แมวที่เคยออกมาต้อนรับเราที่ประตู กลับหายตัวไปอยู่ในซอกตู้หรือใต้เตียงนานนับชั่วโมง การหลบซ่อนคือสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด เมื่อเขารู้สึกว่าโลกภายนอกไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ความเครียดทำให้เขารู้สึกเปราะบางจนต้องสร้างกำแพงล้อมรอบตัวเองไว้ พื้นที่ที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นสถานที่ที่น่าระแวง แววตาที่เคยสดใส เริ่มมีความกังวลฉายชัดอยู่ภายใน การที่เขาถอยห่างจากเรา ไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่เพราะเขากำลังต่อสู้กับความกลัวที่มองไม่เห็นภายในใจต่างหาก และเมื่อเขาเริ่มปลีกตัวออกไป พฤติกรรมการดูแลตัวเองที่เคยเป็นระเบียบ ก็เริ่มจะผิดเพี้ยนไปอย่างน่ากลัว
กิจวัตรที่ดูเหมือนปกติอย่างการเลียขน อาจกลายเป็นอาวุธที่ทำร้ายตัวเอง เมื่อแมวเครียดจัด เขาจะเลียขนซ้ำๆที่จุดเดิม จนขนเริ่มแหว่งหรือผิวหนังอักเสบแดง นี่คือพฤติกรรมสะท้อนกลับ เพื่อสร้างความผ่อนคลายปลอมๆให้กับตัวเองในยามที่ใจสั่นไหว ความเครียดส่งผลให้ผิวหนังของเขารู้สึกระคายเคือง และไวต่อสัมผัสมากกว่าปกติ การเลียจนเจ็บจึงเป็นเพียงวิธีเดียวที่เขาคิดว่าจะช่วยระบายความอัดอั้นในใจได้ หากเราเห็นรอยแหว่งบนตัวเขา นั่นไม่ใช่แค่ปัญหาผิวหนัง แต่มันคือแผลใจที่เริ่มเปิดกว้างออกมาให้เราเห็น แล้วถ้าสัญญาณเหล่านี้เริ่มลามไปถึงการสื่อสารที่รุนแรงขึ้นล่ะ เราจะรับมืออย่างไร
แมวที่เคยอ่อนโยนอาจจะขู่หรือตบเมื่อเราเข้าไปสัมผัสเพียงเบาๆ ความเครียดสะสมทำให้ระดับความอดทนของเขาลดต่ำลงจนถึงขีดสุด ร่างกายของเขาอยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมสู้ หรือถอยหนีตลอดเวลา เสียงประตูปิดเบาๆ หรือเงาที่พาดผ่านก็อาจทำให้เขาตกใจจนก้าวร้าวได้ ความโกรธเหล่านั้นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่มันคือเกราะป้องกันตัวจากความทุกข์ที่เขาไม่อาจจัดการได้เอง การดุเกรงว่าจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง เพราะในวินาทีนั้น สิ่งที่เขาต้องการที่สุดไม่ใช่การลงโทษ แต่คือความเข้าใจในพายุอารมณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุด อาจไม่ใช่การแสดงออกที่รุนแรง แต่มันคือการทำลายระบบที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเขา
นี่คือสัญญาณสุดท้ายที่ชัดเจนและรุนแรงที่สุด เมื่อแมวเริ่มปัสสาวะไม่เป็นที่ นั่นคือเสียงตะโกนบอกว่าช่วยฉันด้วย ความเครียดส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบทางเดินปัสสาวะทำให้เกิดอาการอักเสบและเจ็บปวด การไปเข้ากระบะทรายจึงกลายเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดสำหรับเขา เขาจึงพยายามหาที่ใหม่ที่เขารู้สึกปลอดภัยกว่าในการปลดทุกข์ การทำโทษในกรณีนี้คือความใจร้ายที่สุดที่มนุษย์จะทำได้ เพราะเขากำลังป่วยทั้งกายและใจ จากการสะสมของฮอร์โมนพิษที่กัดกินเขาอยู่ทุกวัน เมื่อสัญญาณทั้ง ห้า เริ่มปรากฏชัด เราในฐานะคนดูแลจะเริ่มแก้ไขต้นตอของความทุกข์นี้ได้อย่างไร
เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความนิ่งเฉยอาจไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นพายุที่ซ่อนอยู่ภายใน ใจของแมวก็เหมือนกับกระจกเงาที่สะท้อนสภาพแวดล้อมรอบตัวเขาออกมาเสมอครับ สาเหตุความเครียดของเขามักมาจากสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเสมอ เช่น การเปลี่ยนตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์เพียงเล็กน้อย หรือกลิ่นแปลกปลอมที่เราหิ้วกลับมาจากนอกบ้าน สำหรับแมวแล้ว บ้านคืออาณาจักรที่ต้องมั่นคงและพยากรณ์ได้ เมื่อใดก็ตามที่เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เขาควบคุมไม่ได้ ร่างกายจะเริ่มสั่งการให้ผลิตฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมา เพื่อเตรียมรับมือกับภัยที่มองไม่เห็น ความวิตกกังวลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่มันค่อยๆสะสมจนกลายเป็นความทุกข์ที่กัดกินจิตใจ หากเราไม่หยุดพิจารณาดูว่ามีสิ่งใดในบ้านที่เปลี่ยนไป เราอาจจะพลาดโอกาสสำคัญในการปิดวาล์วความเครียดนั้นเสียตั้งแต่ต้น และความกังวลที่สะสมมานานนี้เอง ที่กำลังรอคอยการเยียวยาจากสัมผัสที่มาจากหัวใจของเรา
การเยียวยาที่ทรงพลังที่สุด บางครั้งไม่ต้องใช้ยาราคาแพง แต่เริ่มจากฝ่ามือของเรานี่เองครับ ในยามที่แมวรู้สึกว่า โลกใบนี้ไม่น่าไว้วางใจ สัมผัสที่นุ่มนวลและถูกจังหวะ สามารถช่วยลดระดับฮอร์โมนร้ายในตัวเขาได้ แต่ต้องระวังนะครับ ว่าการสัมผัสในขณะที่เขายังไม่พร้อม อาจเป็นการเติมเชื้อไฟให้เขาเครียดหนักกว่าเดิม เราต้องฝึกการสังเกตและรอคอยให้เป็น การยื่นมือไปให้เขาดมเพื่อขออนุญาต คือการให้เกียรติในฐานะเพื่อนร่วมโลก เมื่อเขายอมรับและเริ่มเอาหัวมาถูไถ นั่นคือสัญญาณว่าเขากำลังเปิดประตูใจให้เราเข้าไปช่วยปลอบประโลม ความอบอุ่นจากมือเราที่ลูบผ่านขนหนานุ่ม จะช่วยส่งผ่านคลื่นความสงบไปถึงหัวใจที่เต้นรัวของเขาให้ช้าลง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างพื้นที่ที่เขาจะรู้สึกปลอดภัยอย่างแท้จริง
พื้นที่ปลอดภัยไม่ใช่เพียงแค่มีหลังคากันแดดกันฝน แต่คือความรู้สึกที่ว่าไม่มีอะไรจะมาทำร้ายฉันได้ที่นี่ แมวต้องการที่สูงสำหรับสอดส่อง และมุมอับสำหรับหลบซ่อนตัว เมื่อเขารู้สึกว่าเขามีทางหนีทีไล่ ใจของเขาก็จะเบาสบายขึ้น การจัดวางบ้านให้มีมุมส่วนตัวที่ไม่มีใครไปรบกวน เปรียบเสมือนการสร้างศาลาพักใจให้เขาได้เข้าไปทำสมาธิในแบบของแมว ในมุมเล็กๆนั้น เขาจะสามารถปล่อยวางความระแวดระวังลงได้ชั่วคราว ร่างกายที่เคยเกร็งเครียดจะเริ่มผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่เคยตึงเขม็งจะเริ่มนุ่มนวลลง ความรู้สึกปลอดภัยนี้เองจะเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ระบบต่างๆ ในร่างกาย กลับมาทำงานเป็นปกติอีกครั้ง โดยเฉพาะระบบที่สำคัญที่สุด อย่างการกินและการย่อยอาหาร
เรามักจะให้ความสำคัญกับสารอาหารในชามข้าว แต่ลืมไปว่าบรรยากาศในการกินนั้นสำคัญไม่แพ้กันครับ แมวที่ต้องกินข้าวท่ามกลางเสียงดัง หรือใกล้กับพื้นที่ที่มีการสัญจรพลุกพล่าน จะกินด้วยความหวาดระแวง ซึ่งส่งผลให้การดูดซึมสารอาหารทำได้ไม่ดี และเกิดปัญหาลำไส้ตามมา การมอบมื้ออาหารที่สงบเงียบ คือการมอบธรรมะแห่งการกินที่เรียบง่ายให้กับเขา เมื่อใจสงบ ร่างกายจะหลั่งน้ำย่อยออกมาได้อย่างเต็มที่ การกินจะเปลี่ยนจากการทำเพื่อประทังชีวิต กลายเป็นการเสพความสุขที่ช่วยฮีลใจให้แข็งแรงขึ้น และเมื่อท้องอิ่มอย่างมีความสุข เขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับโลกภายนอก ผ่านเสียงต่างๆ ที่เคยทำให้เขาหวาดกลัว
หูของแมวไวต่อสัมผัสมากกว่ามนุษย์หลายเท่านัก เสียงตะโกน เสียงทีวีที่ดังเกินไป หรือแม้แต่เสียงก่อสร้างข้างบ้าน ล้วนเป็นมลพิษทางอารมณ์ที่รุนแรง
การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสียงดังต่อเนื่อง เปรียบเสมือนการถูกลงโทษทางจิตวิญญาณ เราควรเรียนรู้ที่จะใช้ความเงียบสยบความวุ่นวาย ลองลดระดับเสียงในบ้านลง แล้วคุณจะพบว่าเจ้าเหมียวจะเริ่มออกมาปรากฏตัวมากขึ้น ความเงียบที่มีคุณภาพจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจที่ว้าวุ่นให้กลับมานิ่งสงบ เหมือนน้ำในสระที่นิ่งจนมองเห็นก้นบึ้ง และในความนิ่งนั้นเองที่เขาจะเริ่มสร้างกิจวัตรประจำวันที่งดงามขึ้นมาใหม่
ในทางธรรม การมีวินัยช่วยให้ใจไม่ฟุ้งซ่าน ในทางของแมว กิจวัตรที่แน่นอนคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีที่สุดครับ การได้กินข้าวเวลาเดิม เล่นเวลาเดิม และเข้านอนเวลาเดิม ช่วยลดความกังวลว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรไปได้จนหมดสิ้น เมื่อเขารู้ว่าชีวิตจะดำเนินไปอย่างไร ความเครียดจากการพยากรณ์ไม่ได้จะหายไปเองโดยอัตโนมัติ ร่างกายจะเริ่มปรับจังหวะการทำงานให้สอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตที่สมดุล การรักษาเวลาให้สม่ำเสมอ จึงเป็นการมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดอย่างหนึ่งให้แก่เขา และเมื่อเขามีความมั่นใจในกิจวัตร เขาก็จะเริ่มอยากระบายพลังงานที่ค้างคาออกมาผ่านการเล่น การเล่นไม่ใช่แค่เรื่องสนุก แต่มันคือการระบายสัญชาตญาณนักล่าที่ถูกกักขังไว้ในตัวเหมียว การได้วิ่งไล่จับไม้ตกแมว หรือกระโดดตะครุบเหยื่อปลอม ช่วยให้ฮอร์โมนแห่งความสุขหลั่งออกมาเพื่อไล่ฮอร์โมนแห่งความเครียด มันคือการออกกำลังกายที่ช่วยล้างสารพิษทางใจได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อเขาได้ปลดปล่อยพลังงานจนหมดสิ้น ใจของเขาจะเบาและสงบลงอย่างเห็นได้ชัด การเล่นร่วมกับเรายังช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น ทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่แค่คนให้อาหาร แต่เป็นเพื่อนคู่คิดที่เข้าใจในธรรมชาติของเขา และความเข้าใจนี้เองจะลึกซึ้งยิ่งขึ้นผ่านประสาทสัมผัสทางกลิ่น
โลกของแมวถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาของกลิ่น กลิ่นที่ไม่คุ้นเคย อาจหมายถึงผู้บุกรุก แต่กลิ่นที่คุ้นเคย หมายถึงความรักและความปลอดภัย การใช้สมุนไพรบางชนิด หรือเพียงแค่การทิ้งเสื้อผ้าที่มีกลิ่นของเราไว้ให้เขาซุกนอน สามารถช่วยกล่อมเกลาใจที่บอบช้ำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ กลิ่นบำบัดจะช่วยส่งสัญญาณไปยังสมองส่วนอารมณ์ ให้ค่อยๆผ่อนคลายความระแวงลง เหมือนการได้สูดดมดอกไม้หอมในยามเช้า ที่ช่วยให้เราลืมความเหนื่อยล้าไปชั่วขณะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะมาพร้อมกับกลิ่นที่คุ้นเคย คือคลื่นพลังงานที่สงบนิ่งจากตัวผู้เลี้ยงเอง
บ่อยครั้งที่แมวเครียด เพราะเขารับเอาความเครียดจากเราไปครับ หากเรากลับบ้านด้วยใจที่เร่งรีบ หงุดหงิด หรือเศร้าสร้อย แมวจะสัมผัสได้ทันที และเริ่มกังวลตามเราไป การฝึกสติก่อนเข้าบ้านจึงเป็นเรื่องสำคัญ ลองหยุดหายใจลึกๆ ทิ้งความวุ่นวายไว้นอกประตู แล้วเดินเข้าไปหาเขาด้วยใจที่ว่างเปล่าและเมตตา เมื่อใจเรานิ่ง ใจเขาก็จะนิ่งตาม พลังงานบวกจากเราจะแผ่ซ่านไปถึงเขาโดยไม่ต้องพูดจาแม้แต่คำเดียว นี่คือการสื่อสารที่ลึกซึ้งที่สุด เท่าที่สิ่งมีชีวิตสองสปีชีส์จะทำได้
การจ้องตาแมวด้วยความรัก ไม่ใช่การจ้องเขม็ง แต่คือการกระพริบตาช้าๆ ซึ่งเปรียบเสมือนการส่งจูบผ่านสายตาในภาษาแมวครับ มันเป็นการบอกเขาว่า ฉันไว้ใจเธอ และเธอไว้ใจฉันได้ เมื่อเราสื่อสารกับเขาด้วยท่าทางที่อ่อนน้อมและเป็นมิตร กำแพงใจที่เขาเคยสร้างไว้ จะค่อยๆทลายลง การลดตัวลงไปอยู่ในระดับเดียวกับเขา ไม่ทำตัวคุกคาม คือการปฏิบัติธรรมในรูปแบบของความอ่อนน้อมถ่อมตัว ที่เห็นผลทันที ในดวงตาที่กลมโตและผ่อนคลายของเขา
ในวันที่เขาเครียดจนเผลอทำกระถางต้นไม้แตก หรือปัสสาวะนอกกระบะทราย สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่เสียงดุเถียง แต่คือการให้อภัยอย่างสุดซึ้ง ความผิดพลาดเหล่านั้นคือสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่เจตนาจะกวนใจ การลงโทษจะยิ่งตอกย้ำความเครียดให้ฝังลึก และทำลายสุขภาพเขาให้ทรุดโทรมลงไปอีก ลองเปลี่ยนความโกรธเป็นความสงสาร มองให้เห็นถึงความทุกข์ที่เขากำลังแบกไว้ แล้วคุณจะพบวิธีแก้ปัญหาด้วยปัญญามากกว่าอารมณ์ การให้อภัยคือยาขนานเอกที่ช่วยสมานแผลใจ ให้เขากลับมากล้าที่จะเชื่อใจเราอีกครั้ง
การได้เฝ้ามองนกบินผ่านหน้าต่าง หรือการได้รับแสงแดดอุ่นๆ ในยามบ่าย คือยารักษาโรคซึมเศร้าในแมวชั้นดี ธรรมชาติช่วยกระตุ้นความรู้สึกมีชีวิตชีวา และช่วยให้ระบบในร่างกายทำงานได้สมดุลขึ้น แสงแดดช่วยสังเคราะห์วิตามิน และสร้างความอบอุ่นที่ลึกไปถึงกระดูก การเปิดหน้าต่างให้เขาได้รับลมธรรมชาติบ้าง จะช่วยระบายความอับชื้นทั้งในบ้านและในใจเขาให้จางหายไป พลังจากธรรมชาติมีอานุภาพในการล้างความขุ่นมัวได้อย่างน่าอัศจรรย์ และเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างเริ่มเข้าที่ สัญญาณแห่งความสุขก็จะเริ่มเบ่งบานออกมาให้เราเห็น
เมื่อความเครียดลดลง คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าชื่นใจ ขนที่เคยหยาบกร้านจะกลับมานุ่มสลวย แววตาจะสดใสไร้กังวล เขาจะเริ่มกลับมาคลอเคลีย และส่งเสียงครางเบาๆในลำคอ ซึ่งเป็นเสียงแห่งความสุขที่ไพเราะที่สุดสำหรับคนรักแมว การกลับมาเป็นตัวของเขาอีกครั้งนี้ คือเครื่องยืนยันว่าความอดทนและความเมตตาของเราได้ผล ร่างกายที่เคยถูกทำลายด้วยฮอร์โมนร้ายกำลังถูกฟื้นฟูด้วยฮอร์โมนแห่งรัก ความสุขที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเขา แต่มันแผ่ซ่านมาถึงใจเราผู้เป็นเจ้าของด้วย สุดท้ายนี้เรื่องราวของแมวคุณเครียดเงียบ สอนให้เรารู้ว่า ความเจ็บป่วยทางกายมักมีรากฐานมาจากใจที่ทุกข์ทน การดูแลสัตว์เลี้ยงจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารหรือยา แต่คือเรื่องของการมอบความรักที่ประกอบด้วยปัญญาและความเข้าใจ การเฝ้าสังเกตสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ด้วยความใส่ใจ คือการฝึกสติในชีวิตประจำวันที่ดีที่สุด เมื่อเราเปลี่ยนความเครียดให้เป็นความสงบได้ บ้านหลังเดิมจะกลายเป็นสวรรค์บนดิน ที่ทั้งคนและแมวสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข และเต็มไปด้วยความเมตตา และรอยยิ้มที่ยั่งยืนตลอดไป สวัสดีครับ